ลูกได้ไปรักษาอุโบสถศีล โยมหัวหน้าอธิบายว่า ศีลอุโบสถเป็นศีลพวง ถ้าขาดหนึ่งข้อปรับเป็นโทษคือขาดหมด ก็เป็นนั้นว่า ถ้าหากขาดข้อเดียววันนั้นก็ฟรีไม่ได้เลยสักข้อ ลูกอยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่าวิธีที่จะสมาทานศีลอุโบสถไม่ที่ให้ขาดเพียงข้อใดข้อหนึ่งไม่ต้องขาดเป็นพวงๆจะพูดว่ายังไงเจ้าคะ ศีลแปดมีพวงนะหลวงพ่อนะ
เออเอางี้ดิเขาตั้งใจไว้ว่าขอรับเป็นตัวตัวไม่เอาพวง แต่ความจริงนั้นไม่ขาดตัวไหนมันบาปเฉพาะตัวนั้นนะ
อ่าอย่างนั้น
เออถึงจะเป็นพวงก็ตามเนี่ย
ครับ
มะพร้าวทั้งพวงใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าลูกไหนเสียมันเสียลูกเดียว อีกทั้งหมดมันไม่เสียเหมือนเช่นเดียวกันนะ
ครับครับ งั้นงั้นแม้ศีลห้าที่เราสมาทานรับมาถ้า
ใช่
อ๋อ
ขาดตัวไหนก็ตัวนั้นโดยเฉพาะ
ขาดตัวไหนเรียกว่าบาปตัวนั้นไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไอ้ที่เขาได้นาวิสงวิสงเป็นส่วนๆนะคณาจารย์ต่างๆมันตั้งขึ้นพระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้ง
โอ้โห พี่โตไปทั้งเล่นหนาวกลัวไปหมดเลย ครับมีหน้าละวันนอกรัตนาศีลที่ไรต้องมีสูงมีวิสูงวิต่ำทุกทีเลย
ต้อง ไม่ครับใช่ใช่
บอก
มันไม่ใช่ทำให้สูงไม่ต่ำกลัวขาดหมดไง
อ๋อ
คนที่ไม่ขาด
จริงๆไม่ขาดนะถ้า
ไม่ขาดนะ
ถ้าขาดก็ข้อใดก็ไปข้อนั้นไปเลยอ๋อเฉพาะเฉพาะอย่างนี้
เฉพาะเฉพาะไปเลย